ผมต้องขอชื่นชมเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านจากทุกพรรคครับ ที่เห็นประเด็นสำคัญในมาตรา 45 ตรงกันและมีความเห็นไปในแนวทางเดียวกันตั้งแต่ชั้นกรรมาธิการวิสามัญ เพราะพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากประชาชนเอาง่ายๆครับบุพการีที่ทำคลอดพวกเราออกมาก็คือการเลือกของประชาชนดังนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องมีหน้าที่เพื่อธำรงความยุติธรรมให้กับบุพการีของเราคือประชาชนครับ และมันทำให้เราเกิดการตั้งคำถามกลับไปยังวุฒิสภา 250 ชุดนี้ด้วยว่าตกลงแล้วใครเป็นคนทำคลอดวุฒิสมาชิกชุด 250 นี้กันแน่ หรือ 250 ไม่พอครับอยากจะคูณ 2 เป็น 500 กันไปเลย นี่ฮะจึงเป็น ผมจึงไม่แปลกใจว่าอะไรมาดลจิตดลใจให้วุฒิสภาเนี่ย แก้นะครับมีมติแก้กลับไปให้เจ้ากรมพระธรรมนูญเป็นผู้ชี้ขาดแล้วตีกลับมายังสภาผู้แทนราษฎร เหมือนท้าทายอำนาจของราษฎร ผมจึงขอวิงวอนให้เพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรยืนยันร่วมกันที่จะปกป้องความยุติธรรมของประชาชนร่วมกัน โดยให้โครงร่างของสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้ โดยในมาตรา 45 อำนาจในการชี้ขาดว่าควรสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องกรณีทหารเป็นผู้ประพฤติชอบควรจะต้องเป็นหน้าที่ของอัยการสูงสุดไม่ใช่เจ้ากรมพระธรรมนูญ และนี่จะเป็นการยืนยันในศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและส่งสัญญาณกลับไปยังวุฒิสภาว่า เรามีหน้าที่ที่ต้องปกป้องความยุติธรรม ให้กับราษฎรซึ่งเป็นบุพการีของพวกเราขอบพระคุณครับท่านประธาน